เจริญสุขเจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีโอกาสได้ยินได้ฟัง เสียงอาจจะไม่สะดวก แต่ก็พยายามที่จะสื่อสารธรรมให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟัง เพราะสังขารนั้นเป็นของไม่แน่นอน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ความสำคัญมั่นหมายมัวเมาลุ่มหลง ในสังขารนั้น ย่อมเป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความเนิ่นช้า เป็นไปเพื่อวัฏสงสาร เป็นไปเพื่อการเวียนว่ายตายเกิด เป็นไปเพื่อประกอบทุกข์ให้กับจิตกับใจของตน เพราะนั้น การที่เราท่านทั้งหลาย มีลมหายใจ มีชีวิตอยู่ เราก็จะได้ประมาท เพราะความประมาทนั้น เป็นหนทางแห่งความตายจากคุณธรรม เป็นหนทางแห่งความตายจากจริยธรรม อันสมควรแก่ฐานะและฐานะที่พึงจะได้เข้าถึงความประมาทนั้น ทำให้ภพชาตินั้นเหมาะสม ทำให้ภพชาตินั้นเวียนวนนำพาสัตว์ทั้งหลายผู้ประมาทนั้นไปสู่วัฏสงสารโดยง่าย พระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ให้เราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ให้เราไม่ประมาท ให้สำรวมอินทรีย์ สำรวมกาย สำรวมวาจา และก็สำรวมใจ ไม่เอากายไปทำทุจริต ไม่เอาวจีไปทำทุจริต และไม่เอาใจไปเป็นมโนทุจริต คือทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าทางกายวาจาใจ ก็ล้วนแต่ต้องมีสัมมาทิฏฐิ จะคิดก็ให้คิดให้มันถูก จะพูดก็พูดให้มันถูก จะทำก็ทำให้มันถูก เพราะการคิดถูกทำถูก พูดถูก มันย่นระยะวัฏสงสาร ย่นระยะเวลาการเวียนว่ายตายเกิดตัดภพชาติแห่งการสืบต่ออนุสนธิทั้งหลาย สัตว์ผู้โง่เขลายังจมปักอยู่ในทิฏฐิ ความคิด ความโง่เขลาของตนของตน จึงไม่ยอม ที่จะเดินตามรอยยุคลบาท ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านพระองค์ให้เห็น สังขารเป็นของไม่เที่ยง ไม่จีรัง ไม่ยั่งยืน มีอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่จีรังยั่งยืน ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ มีพยาธิ เบียดเบียนเป็นต้น เราจะเห็นว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ผู้ มีฤทธิ์มีฌานมีอภิญญา มากมายสักแค่ไหน ที่สุดก็ต้องจากโลกนี้ไปเช่นกัน เพราะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เราได้รู้ได้เห็น ได้เข้าใจ ได้มัวเมาลุ่มหลงและเสพติดอยู่ ก็เป็นแค่ มายาหนึ่ง ที่เราจะต้องจากมันไปเช่นกัน เพราะนั้นบัณฑิตทั้งหลาย ท่านจึงฝึกจิต ฝึกใจ ให้จากก่อนจากตายก่อนตาย พัดพรากก่อนพัดพราก ท่านจึงถึงเวลาการพัดพราก จึงไม่พิรี้พิไลลำพึงลำพัน คิดถึงสิ่งโน้น คิดถึงสิ่งนี้ คิดถึงคนโน้น คิดถึงคนนี้ ไม่มี เพราะรู้ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ล้วนแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่วันใดวันหนึ่ง เราก็ต้องพัดพรากจากสังขารร่างกายนี้ หลายคนวิตกกังวล ว่าร่างกายนี้เป็นโรคอย่างนั้น เป็นโรคอย่างนี้ ถึงเราจะวิตกกังวลได้ ก็ มันก็เป็นอยู่ดี เพราะสังขารนี้ร่างกายนี้เป็นหลังแห่งโลก บางคนวิตกกังวลตรวจแล้วตรวจอีก กลัวเป็นโน่นเป็นนี่ แท้ที่จริงแล้วมันเป็นของมันอยู่แล้ว เพราะร่างกายนี้เป็นรังแห่งโลก จะตรวจหรือไม่ตรวจ จะเจอหรือไม่เจอมันก็เป็นของมันอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เรา จึงไม่ต้องไปกลัวหรอกว่าจะเป็นโรค เพราะมันเป็นอยู่แล้ว วันนี้มีลมหายใจอยู่อย่างมีสติ ก็เพียงพอแล้ว มันจะอยู่ บนสังขารที่เป็นโรคอะไรก็ช่างมัน เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวง มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราจะป่วยเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็ง จะเป็นโรคร้าย หรือไม่เป็นโรคร้าย มันไม่สำคัญ เพราะคนเป็นก็ตาย คนไม่เป็นก็ตาย เพราะอายุขัยของสัตว์โลกมันมีจำกัด เพราะฉะนั้นเราจะเป็นโรคร้ายหรือไม่เป็นโรคร้าย แต่วันนี้เรายังมีลมหายใจมีสติ เราจะอยู่กับลมหายใจอย่างมีสติอย่างไร อิมันจะรัตติง อิมันจะทิวสัง ตลอดวันหนึ่งคืนหนึ่ง เราจะไม่เป็นทุกข์ จะไม่วิตกกังวลกับโรคร้ายที่เป็นอยู่ เราจะไม่วิตกกังวลกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เพราะมันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นของมันเช่นนั้นเอง มันจะป่วยไม่ป่วย จะอายุมากหรืออายุน้อย ที่สุดมันก็ต้องจากโลกนี้ไปทั้งนั้นแหละ มันเป็นของมันอย่างนี้มาตั้งแต่นานแล้ว อย่างพระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นประทีป ผู้เป็นดวงตาโลก เป็นที่ เคารพ เทวดามารพรหมทั้งหลาย ที่สุดท่านก็ต้องมี สังขาร ขันธมาร ถึงเวลามันก็ต้องแตกดับไปเป็นธรรมดา เพราะนั้นความสำคัญมั่นหมาย ความยึด เอาจิตเราเป็นทุกข์กับสังขาร วิตกกังวลกับสังขารนั้น จึงทำให้เรานั้นหาความสงบ หาความสุข ในชีวิต ในอุปาทานขันธ์ไม่ได้ เพราะ เราไม่เข้าใจ เมื่อเราเข้าใจว่าสังขารร่างกายเป็นรังแห่งโลก เราจะไปกลัวโลก กลัวไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะมันเป็นรังแห่งโรค โรคภัยไข้เจ็บ ถึงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ชรา ความชราภาพก็เป็นโรคชนิดหนึ่ง ความหมดสิ้นอายุไข มันก็เป็นอีกโรคหนึ่ง เพราะนั้นโรคภัยไข้เจ็บนั้นมันมี ของมันอยู่อย่างนั้น มันเป็นตถตา มันเป็นของมัน ถ้าเราเข้าใจ ปรงใจ วางใจอยู่กับปัจจุบัน ให้จิตใจของเรานั้นอยู่ ด้วยความสบายทั่ว ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นที่ชั่วขณะหนึ่งหนึ่ง อยู่อย่างสบายใจ ปล่อยจิตวิญญาณของตนให้เป็นอิสระ จากเครื่องร้อยลัด จากพยาธิ จากโรคภัยไข้เจ็บ จากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงออก เราก็จะเห็นอิสระทางจิตวิญญาณนั้น แม้ชั่วนาทีหนึ่ง วินาทีหนึ่ง มันก็มีคุณค่า กับจิตวิญญาณของเรา เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย ผู้ที่มีอาพาธต่างๆ ผู้มีจิตมีใจต่างๆ ถึงแม้ว่า เราจะไม่เต็มร้อยนะแต่เราก็ให้อยู่กับความนิดหน่อยด้วยสติสัมปชัญญะ ให้รู้ ความจริงอันประเสริฐที่พระบรมศาสดา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ตรัสรู้และได้แสดงเอาไว้ว่า สัพเพสังขาราอนิจจาติยะถาปัญญายปัสสติ บุคคลใดเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นที่ เป็นทุกข์ เป็นของไม่เที่ยง เป็นอนัตตา อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา นั่นคือหนทางอันประเสริฐ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ให้เราน้อมพุทธภาษิต เข้าไปสู่จิตสู่ใจของเรา แล้วก็น้อมพินิจพิจารณาเห็นสังขารร่างกาย ของเราเป็นของไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีพยาธิเป็นต้น มีความทนทุรนทุรายอดทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และก็ไม่สามารถจะยึดเหนี่ยวรั้งให้เป็น ของมั่นคงได้ที่เราเรียกว่าอนัตตา เพราะฉะนั้น ก็ขอสติสัมปชัญญะ ปัญญาบารมีจงบังเกิดมีกับเราท่านด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกตัวทุกตน ทุกท่านเทอญเจริญพร